สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมคิตตี้นะครับแล้ววันเนี้ยเราจะมาปั้น 3D กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากตอนที่แล้วที่เราปั้นHollow Knight ไปนะครับปั้นเป็นตัวน้อยน่ารักน่ารักใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปใส่ใน Unreal แล้วก็ render ออกมาให้เป็นรูปเท่ๆซึ่งก็ออกไปประมาณนี้ตามที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะครับว่าเริ่มปั้นอะไรยังไงแล้วก็ไปจบที่ตรงไหนนะครับแล้ววันนี้เราก็จะทำแบบนั้นแหละแต่เราจะเปลี่ยน subject กันนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าระหว่างที่กำลังจัดเก็บของในคอมอยู่เนี่ยผมก็ไปเห็นไอ้นี่แหละฮะผมไปเจอไฟล์ไฟล์นึงเข้านะครับมันเป็นไฟล์ที่ผมเคยทำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อปี 2021 นู่นตอนที่เพิ่งเริ่มเรียนทำ 3D ตอนแรกๆนะครับแล้วไปเจอไอ้อันนี้ครับมันคือหัวมังกรที่ทำไว้นะครับผมซึ่งไอ้ตัวเนี้ยน่าจะอ้างอิงมาจากไอ้ตัว Acnologia ใน Fairy Tail มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะแต่นี่คืออันที่ผมทำไปตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำมังกรอีกอะแต่เราไปทำตัวอื่นไปเลยแต่รอบเนี้ยเราทำให้มันใหญ่ขึ้นดีกว่าทำเป็นมังกรทั้งตัวเลยครับแล้วก็ลองเอาไปทำใส่ในฉากใน Unreal ดูอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะเขาเรียกว่าปิดเทอมอยู่ด้วยก็เดี๋ยวจะ challenge ตัวเองตอนนี้กว่าจะเปิดเทอมแล้วกันเพราะคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลานานอยู่หน่อยหนึ่งในการที่จะทำทั้งตัวมังกรเองแล้วก็เอาเข้าฉากสร้างฉากใน Unreal ขึ้นมาแล้วก็ไปใส่ในนั้นนะคิดว่าน่าจะใช้เวลานานอยู่ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันละกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปสู่กระบวนการ ทำโปรเจกต์นี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้โปรเจกต์ของมหาลัยอะไรเป็นโปรเจกต์สนอง need ตัวเองนะครับเพราะว่าเห็นงานตัวเองในอดีตแล้วมันรู้สึกว่าฉันอยากทำใหม่จังเลย <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะเราจะเริ่มด้วยการสเก็ตก่อนนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีตัวแบบเราไม่ได้มีตัวมังกรอยู่แล้วเราก็ต้องค่อยๆคิดภาพรวมสักนิดนึงว่าโอเคภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยถ้าเราไปจัดซีนจัดอะไรเงี้ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วมังกรของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบยาวจะเป็นแบบตัวจะเป็นแบบประเภทอะไรนะครับแล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็น reference นะครับที่หามาว่าเอ้ยอยากได้ภาพ feel เนี่ย feel ที่แบบเอามังกรมันมีความยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีความแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึง น่าเกรงขามอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่ผมเริ่มมาแค่คอนเซปต์นะยังไม่ได้มีภาพในหัวเลยว่าตอนสุดท้ายมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องสเก็ตไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับแบบว่าลองผิดลองถูกจินตนาการนู่นนี่นั่นแล้วก็หา reference เพิ่มเติมดูอีกอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไหนมันถึงจะดี จนสเก็ตไปเรื่อยๆสุดท้ายก็มาเอาอันแรกอะครับเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเท่ดีถ้าเราแบบว่า เปลี่ยนสเกลของกล้องให้มันเป็น resolution แบบ อัตราภาพมันประมาณจอ wide screen หน่อยกว้างๆหน่อยประมาณ 21:9 หรือ 32:9 นะครับมันจะแบบกว้างๆเลย ทีนี้พอได้คอนเซปต์ของฉากแล้วนะครับ ก็ต้องมาลงดูแล้วว่าหน้าตาของไอ้ตัวมังกรเนี่ยจะเป็นยังไง ผมคิดไว้ว่าอยากให้มันเป็นเหมือนมังกรแบบมังกรที่มีเกล็ดและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีคือมีขน อารมณ์เหมือนกับขนสิงโตอะที่มันจะมีขนตรงคอนะครับ อันนี้ก็น่าจะอ้างอิงได้มาจาก มังกรจีนใช่ไหมที่มันจะมีแบบขนๆมีหนวดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยากได้ขนมากเลย เพราะว่ามันจะดูเท่มาก เป็นมังกรแห่งสายลมอะไรอย่างเงี้ย เวลามันบินไปบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยขนมันจะแบบสยายผิวไหวอะไรอย่างเงี้ยอยากลองทำมาก ก็เลยออกแบบดูนะครับ ออกแบบแบบหลาย ๆ แบบดู พยายามอ้างอิงกับ Aerodynamic มั้งที่แบบหน้ามันจะต้องแหลม ๆ เพื่อมันจะได้แบบว่าพุ่งลู่ลมได้อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือสิ่งที่คิดไว้ตอนออกแบบนะครับ จนสุดท้ายได้ออกแบบมาเป็นไอ้อันเนี้ยฮะหน้าแหลม ๆ หน่อย มีเขา แล้วก็มีขนอยู่ระหว่างเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่หนวดเข้าไปด้วยดีไหม แต่ถ้าใส่หนวดแล้วมันอาจจะดูจีนไปหรือเปล่านิดนึง เดี๋ยวไว้ค่อยคิดอีกทีนึงตอนปั้นกันแล้วกันครับ แต่เอาจริงๆก็ไม่ควรนะครับ จริงๆควรจะคิดให้มันเรียบร้อยตั้งแต่สเกจแล้วนะฮะตอนทำมันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่นี่ผมก็ <laughs> เลือกวิธีที่มันยุ่งยากไปนิดนึง ก็เลยจะมีปัญหาในตอนปั้นจริง ๆ เลยนะครับ ต้องยอมรับเลยนะ แต่เป็นคำเตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำหรืออะไรเงี้ยนะ ก็ ตัวแดงเลยนะครับว่าอย่าทำตามแบบนี้นะครับผมควรจะคิดคอนเซปต์คิดภาพออกมาให้มันเรียบร้อยตั้งแต่ตอนสเกจก่อนนะฮะ ส่วนเหตุผลที่ผมไม่ทำก็เป็นเพราะว่า <laughs> ผมขี้เกียจนั่นเองนะครับ อันนี้ยอมรับตรงๆนะจ๊ะ ทีนี้แหละเริ่มยากนิดนึงแล้วนะครับกับการเริ่มปั้นเนี่ยเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าจะปั้นแบบไหนดีปั้นแบบsculpture เลยหรือเปล่าที่แบบว่าให้ปั้นมันนิ่งๆไปเลย แล้วก็ค่อยไปวางในฉากทีหลังแล้วก็แต่งเอา หรือจะ ปั้นตรงๆก่อนแล้วค่อยมาดัดตัวดัดอะไรอย่างนี้ทีหลัง แต่ผมเลือกแบบแรกลองแบบปั้นแบบ sculpture ไปเลย เพื่อแบบว่าคิดเราวาดท่าไว้แล้วใช่ไหมล่ะว่าตัวมังกรตัวนี้มันจะอยู่ประมาณท่าประมาณไหนก็เลยทำให้มันอยู่ในท่านั้นไปเลยแล้วกัน แล้วค่อยไปเติมรายละเอียดทีหลัง พอได้สเกลของตัวมาประมาณนึงแล้วนะครับ ผมก็ตัดหัวออกมาแล้วก็แยกเริ่มใส่รายละเอียดลองเริ่มปั้นที่หัวก่อนเลย เพราะผมรู้สึกว่าอยากจะให้ดีไซน์ที่เราวาดเอาไว้เนี่ยเป็นคอนเซปต์เนี่ยลองปั้นออกมาจริง ๆ ดูว่ามันจะดูหน้าตาเป็นยังไง มันจะดูแปลกหรือเปล่านะครับ จากมังกรอาจจะกลายเป็นปลาไหลหรืออาจจะกลายเป็นงูเลยก็ได้ ถ้าพูดถึงเทคนิคผมก็ลองอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ปั้นด้วยก้อนก้อนเดียวแล้วก็ค่อยดัดค่อยๆดึงมันออกมาอะไรเงี้ยกับผสมเอาส่วนนั้นส่วนนี้มาเติมเพิ่มเข้าไป แล้วก็รวมมันเป็นชิ้นเดียวทีหลังอะไรเงี้ยก็ลองมาหลาย ๆ แบบอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้อารมณ์เหมือนกับว่าลองผิดลองถูกไปด้วย เพื่อทำให้มันหน้าตาออกมาดูไม่เป็นปลาไหลมากที่สุด และทีเนี้ยด้วยความที่ตัวมันบิดๆเบี้ยวๆอยู่แล้วอะครับ ผมอยากจะลองแบบว่า ใส่รายละเอียดตรงตัวดู แต่ปัญหาคือ <coughs> symmetry ใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัว ของมังกรเนี่ยมันบิดไปแล้วนะครับ มันก็เลยหาซ้ายขวาที่มันเท่ากันไม่เจอ ผมก็เลยก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สุดท้ายก็ต้อง ลองทำให้มันเป็นตัวตรงๆก่อน แล้วก็แบ่งซ้ายขวาให้ชัดเจน แล้วก็ค่อยดัดมันทีหลังนะครับ ก็เลยกลัวนิดนึงว่าสเกลพวกตัวของมันเนี่ยมันจะเบี้ยว มันจะเหมือนกันไหม แต่พอดัดๆไปดัดๆมาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นนะ ก็เหมือนกับลองผิดลองถูกไปด้วยในระดับหนึ่งนะครับ แบบ จับดึงจับดึงจับดึงไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มเหมือนมังกรขึ้นมานิดนึงแล้ว แต่รู้สึกว่าถ้าทำพลาดนิดนึงเนี่ยกลายเป็นปลาไหลแน่นอน แต่พอมาคิดอีกทีผมก็รู้สึกว่า ผมทำตัวตรงๆนั่นแหละนะครับ แล้วค่อยเอาเข้า Blender หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป rig อีกทีดีกว่า แบบนั้นน่าจะสะดวกมากกว่านะครับในการขยับเขยื้อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบทำ staff ไปเลย มันก็จะ เขาเรียกว่ามันจะไม่ flexible อะ มันจะไม่ยืดหยุ่นนะ นี่ต้องทำเผื่อยืดหยุ่นไปด้วยเผื่อเราจะไปโพสท่าอื่น หรือว่าเอาไว้ใช้กับโปรเจกต์อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็เลยทำตัวตรงๆ ไว้ค่อยไปใส่กระดูกอีกทีนึง จะว่าไปพอเห็นมันยาวๆแบบนี้แล้วก็นึกถึงหนอนเหมือนกันนะ <laughs> กลายเป็นปลาไหล กลายเป็นงู ตอนนี้กลายเป็นหนอนแล้วนะครับ <laughs> จากนั้นผมก็เริ่มมาใส่รายละเอียดตรงหัวนะครับ จะต้องทำไอ้ตรงขนตรงคอแล้ว ซึ่งก็มีหลายวิธีมากมายที่สามารถทำได้นะครับ จะทำเป็นก้อนๆแบบนี้ไปเลยก็ได้ หรือจะทำ แบบก้อนเอาไว้ก่อน แล้วก็ค่อยใส่ก้อนเล็กๆ ทีละนิดทีละหน่อยอีกทีนึง ซึ่งผมก็ลองทำทั้ง2แบบนะ แบบแรกที่ผมจะลองทำก็คือลองทำเป็นก้อนง่ายๆไว้ก่อน แล้วก็เอาทีละเส้นมาใส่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 นะครับ แต่ว่าพอทำไปแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่ตรงตามที่ต้องการสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าถามว่ามันสวยไหม ผมคิดว่ามันก็สวยดีแหละ มันใช้ได้เลยนะ แต่ มัน ไม่ตรงตามสไตล์ที่ผมต้องการสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยน เอาเป็นก้อนเดียวไปเลย แล้วก็ค่อยไปลงรายละเอียด อะไรข้างในนั้นอีกทีดีกว่า แบบนั้นจะ สะดวกผมมากกว่านะครับ ถ้าต้องมาทำทีละเส้นเหมือนออกแบบผมทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างงี้ รู้สึกว่ามันจะเสียเวลาเกินไป แล้วก็ มัน ไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ ก็เอาทีละเส้นออกนะครับ แล้วก็เอาทำเป็นก้อนก้อนเดียวไปเลย แล้วก็ลงรายละเอียดทีละนิดทีละหน่อย ดัดนู่นดัดนี่ ใส่ texture ไปคร่าวๆ ทำดัดงอนๆ อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าแบบนี้ตรงกับ สิ่งที่อยู่ในหัวผมมากที่สุดนะครับ ก็เลยทำแบบนี้ไปนั่นแหละ ทีนี้หัวมันก็เริ่มเหมือนมังกรขึ้นแล้วเนาะ จากตอนแรกเหมือนเป็นปลาไหลนะฮะ แต่ตอนนี้แบบนี่เลยครับ ซูเปอร์ไซย่า <laughs> โคตรเหมือนเลยนะ เป็นมังกรซุปเปอร์ไซย่าอย่างกับดราก้อนบอลนะ ตรงนี้คือผมแบบว่าลืมตรงตัวไปเลยนะครับ อยากจะลงรายละเอียดที่หัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ยิ่งภาพของหัวมันชัดเจนเนี่ยตัวมันก็จะเริ่มง่ายขึ้นแหละสำหรับผม แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะ ผมรู้สึกว่าชอบมากนะ มันดูโฉบเฉี่ยว ดูเฟี้ยวฟ้าวดี ตอนนี้รับบทเป็นหมอศัลยกรรมมังกรนะฮะ พยายามดัดหน้าดัดจมูกให้มันเป๊ะที่สุดเท่าที่ทำได้ <laughs> แล้วก็เพิ่มจุดที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดแข็งๆของมันด้วย แบบว่าเน้นไว้ตรงนั้นเหมือน mark เอาไว้ก่อน เพื่อที่เวลาเราจะลง texture อะไรเงี้ยจะได้ลงได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากเท่าไหร่ ทีนี้ก็จะเชื่อมตรงปากละให้มันแบบว่ามันเหมือนมีเหงือกเวลามังกรมันอ้าปากออกมา มันจะมีแบบ พังผืดอยู่นะครับ มันจะได้แบบว่า ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ปรับอยู่ดีปากแล้วมันอ้าออกมาเลยเป็นการ์ตูนไม่ใช่ไม่ใช่นั่นไม่ใช่สไตล์ที่เราต้องการ จากนั้นก็จะเริ่มเน้นย้ำตรงหนวดแล้วนะครับ ตามที่สเก็ตเอาไว้ว่ามันจะต้องมีหนวดยืดๆออกมา แล้วก็จัดแจงไอ้ก้อนที่มันอยู่บนหัวเนี่ยให้มันดูมันเป็นขนเป็นแบบว่า ทำให้เชฟมันเหมือนพลิ้วไหวตามสายลมนะครับ ให้มันดูเท่ๆสวยๆไว้ แล้วก็ให้มันตรงต่อการใช้งานของตัวละครตัวนี้ด้วยนะ เรียกว่าตัวละครได้ไหมเรียกว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็แล้วกัน และตอนนี้พอต้องมาทำขนนะ ผมรู้สึกว่า ไม่อยากทำให้มันเป็นขนเป็นเส้นๆเลย เพราะว่าเอายอมรับตรงๆว่าตอนนี้ยังทำไม่เป็นให้มันออกมาดูดีขนาดนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าทำเป็นก้อนๆไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวไว้งานในอนาคตเรื่อยๆ จะทำมันออกมาให้ดูเป็นขนจริงๆมากยิ่งขึ้น ก็น่าจะเป็นการพัฒนาที่น่าจะโอเคนะ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากลองทำดูนะครับ คือการสร้างสเกลหรือเกล็ดของมังกรด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปหา brush หรือหาอะไรของคนอื่นมาใช้นะครับ ลองสร้างด้วยตัวเองดู ก็เป็นไอเดียที่อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ทดลองดูสักหน่อย ผลลัพธ์ออกมาก็อยู่ในระดับที่ผมก็โอเคนะ ถ้าใช้เวลากับมันมากกว่านี้น่าจะทำอะไรออกมาเจ๋งๆได้ในอนาคตเลยแหละ ซึ่งสิ่งที่ผมได้มาก็ไม่ใช่แค่ทำเกล็ดนะครับ วิธีการทำฟันของไอตัวมังกรตัวนี้ผมก็ใช้วิธีนั่นแหละเหมือนกัน ใช้วิธีเดียวกันทำนะครับ เพราะว่ามันสะดวกดี พอเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกล็ดและฟันอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ได้เวลาลงไปกับรายละเอียดต่างๆของตัวมังกรแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง สักพักใหญ่เลยแหละในการลงรายละเอียดพวกนี้นะครับ ค่อยๆเติมซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออก เพื่อดูว่ารายละเอียดที่เติมเข้าไปเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าต้องเปลี่ยนอะไรไหมนะครับ ในภาพก็เลยจะซูมเข้าซูมออกวุบวับวุบวับนิดนึงนะซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เวลาลืมไปว่าพอทำให้มันเร็วขึ้นแล้วมันจะ ภาพเหมือนตัดไปตัดมานิดนึงนะครับ แต่ว่า มันก็ต้องทำงั้นจริงๆครับ ไม่งั้น ผมคงทำงานออกมาไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็รู้นะครับบางทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเติมไปมันก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะ เพราะว่าภาพสุดท้ายมันก็จะอยู่ไกลๆอยู่แล้วอะแต่ก็อดใจไม่ได้ลองทำดูดีกว่านะครับ พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเริ่มกาง UV เพื่อที่จะลง texture ของตัวโมเดลตัวนี้แล้ว เพราะว่าน่าจะถึงเวลาจริงๆแล้วล่ะครับ ที่จะได้ลองลงสีกับตัวโมเดลตัวนี้สักที แต่ก็ จะไม่เห็นสีใน Final มากขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมที่คิดไว้จะให้มัน บรรยากาศมันจะครึมๆทะมึนทะมึนนิดนึง เพราะนั้นสีอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่แค่อยากลองดูเฉยๆ <laughs> สีก็ผมรู้สึกว่าเอาแค่ 3 สีเองนะ ที่มันอยู่ในตัวมังกรตัวนี้จะมีประมาณสีเหลืองๆนิดนึง มีสีเขียวแล้วก็สีแดง เอ้ย มีอีกสีนึงเนี่ย สีขาว ใช่ อันนี้ก็จะเป็น4สีที่ชัดเจนที่สุดในตัวมังกรตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้พอลงสีเรียบร้อยผมก็คิดหนักแล้วว่าจะเอาไอ้ตัวมังกรเนี่ยไปดัดให้มันเป็นอยู่ในรูปร่างที่ผมต้องการในไหนดี ก็ตอนแรกก็คิดว่าเอาเข้า Blender ดีไหม แต่มันต้อง Export ไปๆมาๆอีกมันรำคาญ ก็เลยหาวิธีทำใน ZBrush ดูก็ได้ไปเจอในวิธีหนึ่งมานะครับ ว่าจะจัดท่าโพสอะไรยังไงใน ZBrush โดยที่โมเดลของเรามันไม่ได้พังนะฮะ มันยังสามารถกลับมาแก้อะไรได้อีกอย่างเงี้ย ก็ลองวิธีนั้นดูนะครับ ก็ผลลัพธ์ออกมาก็ถือว่ายังควบคุมได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ยังติดๆขัดๆอยู่ในหลายๆจุด แต่ก็ถ้า ในอนาคตฝึกใช้ไปเรื่อยๆ น่าจะคุ้นชินคุ้นมือมากยิ่งขึ้นนะ และถ้าทำอันนี้เป็นแล้วรู้สึกว่า สามารถทำโมเดลนิ่งๆ ที่ไม่ได้ทำไป rig นะฮะ ทำให้มันนิ่งๆ เหมือนเป็นรูปปั้นออกมาได้ น่าจะสะดวกมากยิ่งขึ้นเลย เพราะเราสามารถทำแล้วก็แก้ไขได้ เซฟแยกออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าไม่ไปผสมกับตัวงานจริงๆของเราได้เหมือนกันนะครับ ก็สะดวก ถือว่าสะดวกเลย แต่ต้องควบคุมให้ถนัดกว่านี้ก่อนครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นตอนนี้คือแบบมัน <laughs> บางทีหมุนปุ๊บคอมันบิดไปเลย แล้วบิดไปทั้งตัว แล้วมันยังมีส่วนบางจุดอยู่นะครับ ที่มันขยับแปลกๆ เพราะว่าวางกระดูกไว้ผิด ที่ผิดทางนิดนึง แต่เพิ่งมาเห็นตอนที่ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้เหมือนเป็น reflect ตัวเองนิดนึงว่า มันก็มีจุดที่เราทำแล้วออกมาโอเค แล้วก็มีจุดที่เราคิดว่า ผิดละ อันนี้พลาดละจากนั้นพอผมดัดตัวละครใน ZBrush เสร็จเรียบร้อย ผมก็ต้องดูแล้วว่าฉากมันจะเป็นยังไง ก็เลยเข้าเปิด Unreal Engine ขึ้นมา แล้วก็ลองวาดฉากออกมาเลย เรียกว่าวาดได้ไหมวะสเก็ตฉาก 3D ขึ้นมาเป็น mock up เอาไว้นะ สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยจะให้มันเป็นเหมือนเป็นบึงโคลนหรือเป็นบึงอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีน้ำทับอยู่แล้วมันก็จะแบบว่าในใต้น้ำก็จะมีพวกเศษดินเศษอะไรที่มันปูดๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ขอทำน้ำให้เรียบร้อยก่อน block out ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ตั้งค่าเวลาวางพระอาทิตย์ให้มันอยู่ในเวลาที่ผมคิดว่าแบบนี้แหละที่ผมต้องการ แล้วก็จัดพวกเมฆท้องฟ้าใส่หมอกเข้าไปให้มันดูเป็นเหมือน environment จริงๆหน่อยนะครับ หมอกเนี่ยมันจำเป็นมากเลยนะ เพราะว่าผมเคยทำงานหนึ่งส่งอาจารย์ไปแล้วมันไม่มีหมอก แล้วก็อาจารย์เขาแนะนำว่าเอ้ยลองใส่หมอกเข้าไปหน่อยสิ แล้วพอผมใส่เข้าไป โอ้โห vibe มันได้มาก แล้วมันน่ากลัว มันดูแบบ มันดูใช่มากกว่า เพราะฉะนั้นหมอกเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นในป่านะครับ แต่นี้ บอกไปเลย ถ้าเกิดใครกำลังทำอะไรที่มันเกี่ยวกับป่า หรือเกี่ยวกับความน่ากลัวชื้นๆอะไรเงี้ยนะ ใส่หมอกเข้าไปครับ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ ใส่สักจุด2จุดแบบวางไว้ตรงมุมต่างๆอะไรเงี้ย รับรองซีนจะออกมาดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ พอใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีอยู่ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอนะฮะ ก็คือตั้งค่าความลึกของน้ำไม่ได้ ก็เลยต้องสร้างพื้นอีกอันนึงขึ้นมาเป็นเหมือนแผ่น แล้ววางไว้ใต้น้ำไม่ลึกมากอีกที แล้วก็เอาให้แผ่นนั้นเป็นพื้น <laughs> ทำง่ายๆไปนะครับ แล้วก็กระจายกระจายแผ่นนั้นดีให้มันดูเหมือนกับว่าพื้นที่มันเต็มๆเฉยๆ แล้วก็ดัดนิดดัดหน่อยให้มันมีแบบลูกเล่นมากขึ้น ให้มันดูเหมือนไม่ใช่เป็นพื้นโง่ๆแบบเป็นแผ่นเรียบๆ แม้มันจะขรุขระอยู่ในนั้นก็เถอะแต่ว่าพื้นจริงๆมันต้องแบบมีนูนต่ำมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยจับขยายหมุนลดขนาดขยับนู่นนี่นั่น จนภาพรวมมันออกมาแบบเฮ้ยมันดูเป็นพื้นจริงๆขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็เอาหมอกมาวางไว้ในตามจุดต่างๆนะครับ อย่างเงี้ยแค่มีหมอกใช่ไหมทุกอย่างมันก็ดูแบบ ดูสวยมากเลยนะ เอาจริงๆมันเหมือน ทะเลที่หนึ่งอะที่มัน ภาพประมาณเนี้ย ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสวยจริง <laughs> ขนาดดูเองยังสวยเองเลยฮะ จากนั้นก็เริ่มทำการเฟรมกล้องละว่าเราจะเอากล้องไว้ในระดับไหน แล้วก็จินตนาการภาพไปว่าถ้ามังกรมันมาอยู่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ ฉากของเรามันยังโล่งๆอยู่ใช่ไหมเพราะถ้ามันเป็นบ่อจริงๆ มันจะต้องมีพวกรากต้นไม้ มีต้นไม้ย่อยๆ เล็กๆ น้อยๆ มันผุดขึ้นมาตามพื้นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยก็ต้องใส่สิ่งที่เรียกว่า foliage เข้าไป แต่ทีเนี้ยมันก็จะดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นแล้ว และพอผสมไปกับหมอกที่มันมีนะ โอ้โห มันดูสวยมากเลยนะ ผมอยากไปถ่ายรูปจริงๆ <laughs> โดยที่ไม่ต้องสร้างฉากขึ้นมาเองมากๆเลยนะ แต่ไม่รู้จะไปที่ไหนดี นะผมก็เอา terrain อันใหญ่ๆมานะครับ ขยายให้มันใหญ่ๆเลย แล้วก็เอาไปไว้ไกลๆนะ มันจะได้มีอารมณ์เหมือนกับเป็นภูเขาอยู่ไกลๆ มันจะได้ดูไม่แบบว่าโล่งจนเกินไปนะฮะ แต่เอาจริงๆ ถ้าใครชอบแบบโล่งๆ ก็เอาไว้โล่งๆ ก็ได้ฮะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าอยากจะให้มันมีพื้นที่อะไรสำหรับมังกรหน่อย และทีนี้ก็เอามังกร Import เข้ามานะครับ แล้วก็พยายามเอาที่เราเคย paint เอาไว้เนี่ยใน ZBrush เอามาใส่ เพราะว่าพอเรา Import โมเดลเข้ามา มันเสือกไม่เอามาด้วยครับ ทีนี้ก็ต้องมานั่งว้าวุ่นกันนิดนึง ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับในการ map texture ของมังกรที่อุตส่าห์นั่ง paint ไปเนี่ย แต่ว่าก็ทำสำเร็จครับ แม้จะใช้เวลานานสักนิดนึง แต่ก็มันก็ไม่ได้มีบั๊กไม่มีอะไรที่มันดูแปลกๆนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนตานิดนึง ผมทำให้ตาของตัวมังกรมันเรืองแสงขึ้นมานะครับ เวลาแบบว่ากล้องมันถ่ายออกไปเนี่ยมันจะได้ดูแบบมันดูน่ากลัวมันดูมีพลังนะฮะ พอวางและขยายตัวมังกรเรียบร้อยนะ ก็เริ่มทำการลง detail เกี่ยวกับไอ้ตัวบึงให้มันมากขึ้นนะฮะ ใส่ก้อนหินไปเยอะขึ้น ใส่ตอต้นไม้ แล้วก็เอาไปวางๆอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วมันก็จะดูออกมาแบบดูเป็นธรรมชาติแบบโคตรๆเลยเอาจริงๆ คือตรงนี้เราสามารถนั่งและเติมนู่นเติมนี่จนแบบเวลาชีวิตของเรามันหายไปได้เยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันค่อยๆแต้มค่อยๆเติมไปเหมือนตอนที่เราวาดรูปนั่นแหละ แต่จะมีข้อสังเกตอยู่ 2 ข้อนะครับ ที่ผมเองเนี่ยมาเห็นในตอนท้ายๆของงานแล้ว แล้วผมก็คิดว่าไปแก้ในงานอื่นดีกว่า ไม่ขอแก้ในงานนี้แล้วคือ 1 ตัว structure ของตัวละครมันดูแข็งเกินไปนิดนึงนะครับ มันดูไม่พริ้วเลย และ 2 มันตัวเล็กกว่าที่ผมสเก็ตรูปออกมาเป็นตอนแรกๆนะครับ มันตัวต้องตัวยาวกว่านี้จริงๆแล้วอะทีนี้ก็จะว้าวุ่นนิดนึงนะครับ ก็เลยอาจจะต้องใช้วิธีโกงโดยการที่ผมจะเอาตัวมังกรตัวเดิมนะครับ ไป Copy แล้วก็หมุนเขาให้เรียบร้อย เอาให้ส่วนที่ผมต้องการมันโผล่ขึ้นมาจากพื้น แล้วก็เอามุมกล้องมาบังหน่อยนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะได้ vibe มันอารมณ์แบบว่าตัวมังกรมันตัวยาวมันใหญ่ขึ้นกว่าปกติที่ผมปั้นเอาไว้นะฮะ ก็จะเป็นเทคนิคลวงตา <laughs> ใช้เล่นแร่แปรธาตุนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ผลลัพธ์ก็ออกมามันก็ดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจริงๆแหละครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมยังไม่ชอบก็คือตัวร่างของมังกรเองนี่แหละที่มันบิดโค้งๆก็จริงแต่มันจะมีความแข็งอยู่นะฮะ อันนี้ก็เจ็บใจนิดนึงว่าโถ่ถ้าทำให้มันดีกว่านี้จะสุดยอดมากเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรทำเต็มที่แล้วนะครับในตอนนั้นเดี๋ยวงานต่อไปไว้ทำให้มันเจ๋งกว่านี้ก็แล้วกันนะ จากนี้ผมก็จัดแต่ compose แล้วล่ะครับ ไม่ได้อะไรมากแล้ว เอาไปใส่หมอกเพิ่มเติม ปรับแสง ปรับเวลาให้มันดูดี วางกล้องในจุดที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดเท่าที่ต้องการ ก็ใช้เวลาในการตัดสินใจได้เรื่อยๆนะครับ เพราะในตอนท้ายผมจะ export ออกมาเป็นรูปนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปวาดต่อ เอาไปแต่งเติมเข้าไปใน Photoshop อีกทีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยถ้าพื้นฐานมันสวย เดี๋ยวพอเข้า Photoshop เดี๋ยวมันจะสวยกว่าเดิมแน่นอน แต่ความรู้สึกของผมนะฮะคือยิ่งทำเนี่ยยิ่งรู้สึกว่า Unreal นี่ รู้สึกยิ่งหลงรักมันมากกว่าเดิมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับด้วยความสามารถที่มันสามารถทำได้นะฮะอันนี้ที่ผมทำเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ลงลึกในจุดต่างๆมากเลยนะจริงๆเราสามารถลงลึกในการจัดแสงในการจัดองค์ประกอบต่างๆได้เยอะมากกว่านี้อีกนะครับมันมีตัวเลขมีติ๊กถูกมีบูปินให้เราไปทดลองใช้ได้เยอะมากเลยฮะ รู้สึกรักมันเลยอะและทีนี้ผมก็จะทำมันจนกว่าจะเสร็จนะครับแล้วก็ขอข้าม ช่วงที่เอาเข้า Photoshop อีกทีก็แล้วกันนะเพราะผมเติมเอฟเฟกต์ใส่ไอ้นู่นไอ้นี่ไปนิดเดียวเองนะครับไปปรับสีอะไรหน่อยๆนะฮะ โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาเจอหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ <coughs> สำหรับงานทั้งหมดนี่ก็เสร็จลงอย่างด้วยดีนะครับผมใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ14ชั่วโมง นะครับแต่ก็อย่างที่เห็นไม่ได้14ชั่วโมงรวดเดียวนะก็แบ่งทำไปเรื่อยๆนะครับผมเต็มเวลาสักประมาณเกือบ1อาทิตย์พอดีนะครับผมและทีนี้สุดท้ายแล้วผมเลือกไม่ได้ให้มันเป็นรูป final รูปเดียวนะครับผมเลยถ่ายมาอยู่ประมาณ4รูปด้วยกันนะครับนั่นก็คือรูปนี้นั่นเอง ป้าม4รูปนี้เลยก็เท่าที่เห็นก็จะมีการเติมตัวละครไปสัก1ตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้าตัวมังกรนะครับเพราะว่าอยากให้มันเล่าเรื่องอะไรสักนิดหนึ่งถ้ามีมังกรอย่างเดียวมันอาจจะดูเท่ก็จริงแต่มันไม่ค่อยได้เล่าเรื่องอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็เลยอยากจะเพิ่มจุดจุดหนึ่งแล้วก็มีการแต่งสีเติมเอฟเฟกต์อะไรนิดๆหน่อยๆใน Photoshop นะเพราะฉะนั้นรูปก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็หวังว่าจะสนุกกันสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ยาวนานอยู่พอสมควรนะครับมาสรุปกันดีกว่าว่าเราทำอะไรไปบ้างเนาะครับก็อย่างแรกเลยเราสเก็ตไอเดียของเราลง Photoshop หรือสเก็ตในไหนก็ได้แล้วแต่ตามสบายว่าอยากให้หน้าตาของผลงานมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ออกแบบตัวละครคิดไอเดีย background environment ที่มันควรจะอยู่นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มปั้นตัวละครและทีนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเทคนิคในการทำนิดหน่อยจากที่เราคิดว่าโอเคเราปั้นตัวละครมาแล้วก็เอาไปใส่กระดูกในโปรแกรมอื่นแล้วก็ดัดเอาในโปรแกรมนั้นแล้วก็เอาเข้า Unreal แล้วก็สามารถมีอิสระในการปรับแต่งได้มากขึ้นนะฮะแต่ด้วยระยะเวลาที่มีไม่พอก็เลยจะต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงในการที่ใช้ ZBrush นั่นแหละแล้วก็มันมีวิธีใส่กระดูกในนั้นอยู่แต่มันไม่ใช่กระดูกที่เราเอาไปใช้ในโปรแกรมอื่นได้แต่มันเป็นกระดูกที่เราสามารถใช้ในแค่ ZBrush เท่านั้นเพราะฉะนั้น ปั้นเสร็จ คิดท่าอะไรก็ต้องคิดใน ZBrush นะครับจนแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ถ้าที่ทุกคนเห็นมันยังมีจุดที่ไม่ smooth อยู่นะครับการขยับของตัวมังกรเนี่ยมันเวลามันโค้งมันบิดอย่างเงี้ยมันก็บิดจริงๆนะแต่มันจะบิดแบบหักๆหน่อยอันนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าวางกระดูกไม่ถูกจุดหมุนผิดแบบไม่เป็นธรรมชาติมากเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าเอาไว้แก้ในงานต่อไปก็แล้วกันเนาะและอีกจุดหนึ่งที่คิดว่าอยากจะปรับปรุงให้มากกว่านี้ก็คือเรื่องเส้นผมของตัวมังกรนะครับจริงๆแล้วอยากจะทำให้มันเป็นแบบขนเท่ๆไปเลยฟูๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะทำอย่างนั้นมันจะกินเวลาเยอะมากเป็นพิเศษนะครับอันนี้ทั้งหมดก็จะมี2อย่างที่ผมคิดว่ามัน ยังติดๆขัดๆอยู่นิดนึงประมาณนี้เลยนะ recap กันให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับโอเคแล้วทีนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้นะครับเราก็ขอแย้มๆไปก่อนแล้วกันนะว่าโปรเจกต์ต่อไปที่ผมอยากจะทำเนี่ยอยากจะลองทำที่มันเป็น hard surface ดูนะครับหรือพวกอุปกรณ์ไฮเทคตัวละครไฮเทคหรืออะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับไซไฟนิดนึงนะครับเพราะว่า ตั้งแต่คลิปแรกที่เราทำที่มันเกี่ยวกับอะไรนะ Hollow Knight ใช่ไหมกับตัวมังกรตัวนี้ทุกอย่างมันเป็นออร์แกนิกมันเป็นแบบ smooth ทุกอย่างอันนี้ไปหมดเลยอยากลองทำอะไรที่มันเป็นแข็งๆบ้างแบบพวกไซไฟนิดนึงนะครับที่มันจะมีแบบ ชุดเกราะมีเครื่องจักรมีอะไรอย่างงี้นิดนึงอันนั้นน่าจะท้าทายดีแต่ว่า ยังคิดไม่ออกว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้าก็แล้วกันนะครับถ้าคิดออกแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเองแหละว่ามันคืออะไรนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe